คุณสู้เราช่วยคุณผู้ชมครับกลับมาที่เรื่องของเงินเงินทองทองคนที่เป็นหนี้ครับคือก่อนหน้านี้คงจะเห็นรายละเอียดเกี่ยวกับการที่เป็นโครงการช่วยเหลือคนไทยที่มีหนี้เสียต้องการจะปิดหนี้ต้องการที่จะลดดอกเบี้ยวันก่อนเนี่ยเป็นเรื่องของหนี้ที่เกี่ยวข้องกับธนาคาร
ค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องของ non-bank non-bank คืออะไร non-bank ก็คือผู้ให้บริการทางการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนะพวกไฟแนนซ์ต่างๆนาโนไฟแนนซ์อะไรแบบนี้นะครับเป็นการขยายการช่วยลูกหนี้ครับเป็นลูกหนี้รายย่อยนะโดยมาตรการเนี่ยก็จะมีเรื่องของการจ่ายตรงคงทรัพย์คือช่วยลูกหนี้ที่ค้างชำระณวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีที่แล้วหนี้เสียคืออะไรหนี้เสียคือหนี้ที่ไม่ได้จ่ายเกินเก้าสิบวันนี่ถือเป็นหนี้เสียแล้วนะครับทีนี้มาดูรายละเอียดสองเรื่องด้วยกันเรื่องแรกครับก็จะเป็นในกลุ่มของสินเชื่อรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์สินเชื่อส่วนบุคคลตามเงื่อนไขแต่ละแห่งสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลและก็สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ครับโดยจะลดการผ่อนชำระสามปีเหลือเพียง
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และลดดอกเบี้ยให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยคือจากเดิมเนี่ยดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะลดเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดระยะเวลาสามปีครับก็จะพักดอกเบี้ยส่วนที่ลดให้และก็ยกเว้นให้เลยถ้าเกิดลูกหนี้ทำตามเงื่อนไขได้นี่ครับนี่ก็เป็นเรื่องของการจ่ายตรงคงทรัพย์นะครับเป็นหนี้ต่างๆที่ไม่ใช่เป็นหนี้ของธนาคารนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือมาตรการจ่ายปิดจบครับช่วยลดภาระหนี้ให้กับลูกหนี้นอนแบงค์ครับสำหรับใครก็ตามที่เป็นหนี้เสียก็คือไม่ได้จ่ายหนี้เกินเก้าสิบวันเนี่ยแล้วก็มีหนี้คงค้างไม่เกิน ห้าพัน บาทไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ ลูกหนี้สามารถจ่ายหนี้ได้เลยจ่ายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ที่มีอยู่ที่ไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ยยกหนี้ให้ทันทีเลยนี่เป็นศูนย์ทันทีนะครับลูกหนี้นอนแบงก์ก็ถ้าเกิดสนใจสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์คุณสู้เราช่วยนะครับของธนาคารแห่งประเทศไทยได้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของลูกหนี้ที่ไปเป็นหนี้กับทางนอนแบงก์นะคือสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารส่วนโครงการก่อนหน้านี้ที่เป็นหนี้กับธนาคารเลยเนี่ย
ค่ะ อืม
ท่านต้องรีบลงทะเบียนหน่อยนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารประเทศไทยนะก่อนวันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ค่ะ
โอ้ต้องมาประชาสัมพันธ์กันเพราะว่าผู้สื่อข่าวเราบอกว่าค่อนข้างจะเงียบเหงาทีเดียวนะคะโครงการนี้เหมือนกับคนไม่ค่อยมาลงทะเบียนนะคะอ่ะนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ